หาเราหรือเปล่าก็ไม่รู้วันเกิดด้วยนะ
เดี๋ยวก็มานั่นแหละจ้า
อีนี่เขาตาบอดที่ไหนเนี่ยนะเธอ
ไม่มีวี่แววว่าพระองค์จะมาเลยอ่ะ
ฟาบาท ฟาบาทตอนแรกเรามาสี่ไม่ใช่เหรอ
อีกตัวเหรอ
อีกตัวหนึ่งหายไปไหนล่ะ
นู่น
เดี๋ยว
อีเวน
เออ
ขึ้นไปนั่งเป็นเสาตกน้ำมันบ้านเขาเลย
ทำไมเหรอ
ลืมไหว้เจ้าที่หรือเปล่าเมื่อเช้า ลืมหรือเปล่าเนี่ย
ไหว้ไปแล้วนะ
อุ๊ยไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
เธอ
หลุดมาจากศาลไหนเนี่ย
อย่าไปเรียกหมอปลามาทุบฉันนะ
มึงเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้
นี่ อย่าลืมนะแหวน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 มาให้ได้
ไม่ลืมแน่นอน
โอ้ยนี่เขาวิ่งตกใจมึงวิ่งหนีหมดหรอกลงมาก่อน
ใคร
ไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันเป็นใคร เดี๋ยวแน่จะนำตัวทีละคน รอก่อน นี่หลอนใครชื่อบุษบา บุษบง
ฉัน
เดี๋ยวอยากดูหน้าให้ขอดูหน้าหน่อย
ฉันบุษบงจ้ะ
อ๋อ
ฉันบุษบา
บากับบง
มีอะไรหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เป็นใครมาจากไหนกันเนี่ย แล้วนุ่น
พี่ไว้หนวด
ใคร
ผัวชื่ออะไร
จำชื่อตัวเองไม่ได้อีก
พุทตาลค่ะ
เป็นใคร
ก็เป็นพุทธานไง
พุกตาล
เดี๋ยวก่อนนะ
เมียพี่ไพฑูรย์
คือใครเนี่ย เมียใครนะ
พี่ไพฑูรย์
นี่
ไม่เชื่อหรอกยังไงฉันก็ไม่
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่
เชื่อ
ฉันไม่เชื่อแล้วนะ
ชุดแดงเธอเป็นใครบอกชื่อเขาไปลุงป๊อก
ก็พูดไปขนาดนี้กูคงต้องเป็นพ่อกูแล้วล่ะ
ฉันน้องกาลเกต
เป็นใคร
ชื่ออะไร
เขาคือ
กาลกินี
สมควรแล้วแหละ
สมควรนะแม่กู
แล้วมาด้วยปะเนี่ย
นู่น มานั่งจอนม่วงอยู่นู่น
ฉันไม่เชื่อแล้วนะ
นี่
ว่าเสด็จพี่เนี่ยจะมีรสนิยมแปลกๆแบบนี้ใช่
ทำไม ชอบยุ่งกับผัวคนอื่นเขาเหรอฮะ
เฮ้ยตาย
สวยก็ไม่
ฮะ
จริง
สวย
โอ้โหว่าตัวเองทำไมอะ
รูปร่างเหมือนคนเป็นโรค
นี่ ว้ายดูที่เนี่ยสูงอย่างกูนี่แอคตาย
นี่ เออน่าไปถ่ายแบบวันงดสูบบุหรี่โลก
ว้าย
มันน่ะ
กูเนี่ย
ถ้ามายุ่ง ไม่เลิกยุ่งกับพี่เพทายพี่ไพฑูรย์วันนี้มีตบแน่
อะไร นี่ ตอบก็ตอบสิ
เจอแน่ เจอแน่
มา เจอกันสักหน่อย
นี่ ขาสวยเนาะ
เยอะเอย
เอ้ยว่าจริงหรือย้ำไม่หล่อนว่าจะเป็นคู่นอนของพี่เพทาย
ว้ายทำไมโดนทุกคืนค่ะ
ว่าจริงหรือย้ำไม่หล่อนว่าจะเป็นคู่นอนของพี่เพทาย
เละ
คุณอย่างนี้คงไม่มีใคร ที่จะสนใจเอาไปทำพัน
เอ้ยเอ้ย
สู้เขา
เอ้ยเอ้ยอีหน้าหนูอีจิ้งเหลนอย่ามาทำทะเลนเดี๋ยวกูด่าแหลกเลยอีหน้าหนูอีจิ้งเหลนอย่ามาทำทะเลนเดี๋ยวกูด่าแหลกเลยเพทายบอกไว้เลยหน่อยเมื่อคืนยังนอนกัน
เอ้ยเ
เอย
สู้เขาค่ะ
หน้าตอบหน้าแก่มา
สู้เขา
หาและแน่จริงนะ คุณนาย
อย่าไปยอมลุงหง
หน้าตอบ
เพื่อนสาว
หน้าแก่มาสารแน่จริงนะ คุณนายแม้คุณอย่างนี้ คงไม่มีใครที่จะสนใจเอาไปทำไม
เอาเลย
เหลือใครวะเหลือใครวะ เอา
เอาอย่าไปยอมวินยู
เหลือใครวะเอาไป
ดึงน้ำก่อน
เอ้ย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 อีตัวเตี้ยมันตัวตุนโอ้ไม่คุณ
เฮ้ย
อีตัวเตี้ยเหมือนตัวตุนโอ้ไม่คุณนะด่าประจานทำตะโอนลอยหน้า
มัน มันเองแล้ว ทำไม
พูดจาเชื่องช้าแล้วมึงจะด่าไง
ด่าละคนพิการทั้งบ้าน
พรุ่งนี้จะไปบางกอกไปซื้อหัวก๊อกสักสามสี่อัน
โย โย โยสู้เขาโย
พรุ่งนี้จะไปบางกอกไปซื้อหัวก๊อกสักสามสี่อันเปิดตรงนั้นเปิดตรงนี้ให้น้ำท่วมหนีไม่ทัน
ร้อง เอ้ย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 เขาปากดีกันไม่ยอมนะดีกันไม่ยอมเอ้ยหาเนื้อหาเนื้ออยู่
ทำไม เฮ้ย
ก๊อกก๊อกก๊อก
ทำปากดีกันไม่ยอมได้อุดได้ก๊อกนี้ดอกอันชันทำปากดีกันไม่ยอมยึดดีได้ก๊อกนี้ดอกอันชันจับมึงยืนกลางแดดเอาไฟลนให้มึงหายคัน
ไอ้เอ้ยไอ้เอ้ย
ออกไปเที่ยวเล่น ไม่มีคำสั่งไม่ต้องมาขึ้นเฝ้า รู้สึกว่าวังหลวงเนี่ยมันเงียบสงบดีจริง ๆ เลย
เสด็จพ่อ
ไม่มีเสียงดังเอะอะโวยวาย
เสด็จพ่อช่วยด้วย ตายแล้วพ่อข้าตีก่อนแล้วตามมาแล้วเสด็จพ่อ
อะไรอะไร
แต่ พ่อ
โอ้โห ไม่ขาดคำเลย
พี่ออน พี่ออนขาพี่ออนเฮ้ย
ฮะ เดี๋ยว
พี่ออน พี่ออน
อุ้ยพ่อ โหอีเวน
เทียนมึงก็ทิ้งเทียนกูแล้ว
สุดยอดพ่อนู่นนู่นผมไม่อยู่เป็นวง
เดี๋ยว
พี่ออน
เอ้ย
เฮ้ย
ตีอุ้ยเป็นไงอะ
ก้มมาจริงเลย เดี๋ยวไพฑูรย์เพทาย
ลูกเองลูกเองลูกเอง
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยลูก ลงไปลงไปลงไป
ไอ้พ่อเกิดเรื่องใหญ่พระประยูนจะฆ่ากระหม่อมฉันสองคน
เอ้า
ขอเดชะเราฉันไม่ยอมพระเจ้าค่ะ
ทำไมจะ
สองราชบุตร บุกรุกบ้านของฉัน ขึ้นหาลูกสาวของฉันพระเจ้าค่ะ
ไม่จริงพระเจ้าค่ะ ไม่ได้ขึ้นหา
อยู่เฉย
เอาเรื่องอะไรกันลูกฮะเพทายเพทูล
เสด็จพ่อกระหม่อมกับลูกสาวพระประยูรกระหม่อมยอมแล้วว่าเรารักกันหมาย
โหนหลวง
พี่จ๋า
มันจะก็พูดไปดูเลย
เสด็จพ่อ
เอ่อพระประยุรวงศ์ในเมื่อเด็กเนี่ยเขารักกันชอบกันเอาอย่างนี้นะเราขอลูกสาวของท่านให้เป็นคู่แต่งงานกับลูกชายของเราได้หรือเปล่า
นะจ๊ะพ่อนะ
อยู่เฉยๆ ไม่ต้องพูด ขอได้ชาที่ทรงโปรดใช่
ไปหมดเลยโมโหชอบจะกัดลิ้นตัวเองอยู่เรื่อยเลยพ่ออันนายูนยกให้ไปเถอะ
นะจ๊ะพ่อ
เอานะ
พระบยุรวงศ์
พ่อ
ทำไม
ทำไม
กูจะยกให้เรื่องอะไร
อ้าว
มึงไม่เกี่ยวอะไรด้วยฮะ มึงเกี่ยวอะไรด้วยไอ้ไอ้
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าชี้หน้า
ทำไมกูจะชี้หน้ามึงไม่ได้
ไอ้นี่ขอดีๆไอ้ยมันไม่เกี่ยวกับวันเกิดหรอก
มึงคิดว่าวันเกิดมึงกูไม่กล้าทำอะไรมึงเหรอ ปืนกูก็มีเว้ย
เอามึงยิงมาดิมึงยิงมาดิมึงยิงมาเลย
เย็น
ต่อหน้าพระที่นั่งนะ
เฮ้ย อย่านะเว้ยเย็น
หลายรอบแล้ว นี่นะ
ปกติกูเป็นคนใจร้อน
เออ นี่ถ้าอยู่บ้านเดียวกันเป็นพ่อตาลูกเขยนะกล้วยมีแทงกันตาย
มึงจะแทงใคร
กูมีมีดไหมล่ะไอ้ยูน
ก็มึงบอกจะแทงอ่ะ
เอ้าใครเป็นพ่อตากูก็แทงคนนั้นแน่
ก็อนาคตกูพ่อตายมึงมาแทงกูสิ
เอามึงก็มาเด้มาดิหายนี่ หลายรอบแล้วนะมึงนะหลายรอบแล้วนะ
ยิ้มอะไรลูกโมโหอยู่
พ่อใจเย็น
ขำอะไร
ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
ไอ้กูขอดีๆเออลูกสาวยกให้จะอะไรนักหนาวะคนเรา
ลูกลูกกูก็พูดดีๆเลยนะเฮ้ย
ขอได้ดีมึงขอได้ดีกันมึงทำแบบเนี้ย
เอามันเกลียดกันมันดีกันไม่ได้ไงล่ะ
แล้วมึงไว้หน้ากูไม่ได้หรือไงเรา
ก็แกมันอคตินะไอ้ยูนตาย
เฮ้ยพ่อมึงนะเฮ้ย
มึงเอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งหลายรอบแล้วพ่อ
พ่อว่าเรื่องเรื่องแค่นี้มันน่าจะคุยกันรู้เรื่องแล้วลูกนะ
แม่ง แล้ววันนี้เขียนหัวแน่นนะจัดลูก
เออ ไม่หลุดซะด้วย
หลายรอบแล้วมึงไอ้ยูน
มึงจะเอาไงฮะ
แม่งเอ้ย
เอาให้รู้เรื่องไปเลยไหมตรงเนี้ยฮะ มึงได้จริงมึงมึงถีบอีกนี่มาดิ
โอ้ยเยอะ
มาดิ
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นเชื่อพ่อดิ
มันพูดนะพ่อ
มา มึงมาได้จริงมึงมา กูก็ไม่กลัวมึงหรอกเว้ย มา
ไอ้ยุนนะเชี่ยยุน
ทำไม
มึงก็ยั่วโมโหมันมึงก็รู้ว่าลูกกูขี้โมโห
ไอ้นี่กระถีบไม่ยั้งเลยไอ้สัส
โอ้โห เป็นไงล่ะ ที่คอฟันยังอยู่เปล่า
อยู่เนี่ย
ดูพ่อกูแต่งตัวด้วยใส่รองเท้าด้วยจะไปเตะบอล
มึงเก็บกดอะไรมาปะเนี่ย
โอ้โหอย่าควรมารอเอาตังค์พ่อ
ใจเย็นก่อนเพิ่งยุดเอาเอา
ใจเย็น
ทุกคนอยู่ในความสงบก่อน
โอ้โห ตัดผมทรงมหาไทยด้วย
พระมยุรวงศ์
มึงพระเจ้าค่ะ
เด็กเนี่ยเขารักกันชอบกันก็ให้แต่งงานกันไป ท่านจะขัดข้องทำไมกันเล่าฮะขอเป็นคู่แต่งงานกับลูกสาวเราได้หรือ
ทำอะไรกันวะเอ้ยไอ้นั่นตูดออกแล้วเว้ย ติดตามรับ.